ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะ เปิดอีเมลหรือสมัคร Gmail โดยไม่ต้องลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ ล่าสุดกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ยังไม่ต้องใช้เบอร์ลงทะเบียนโทรศัพท์มือถือ เปิดอีเมลได้สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่วิดีโอแรกของช่องคลีนิกไอทีกันได้นะ ว่าทำอย่างไรบ้าง ครั้งนี้เป็นการแนะนำมาทำไปพร้อมๆกันเลยสำหรับมือใหม่ แอดมินก็มือใหม่เหมือนกัน เปิดช่อง YouTube ครั้งแรกเพื่อสร้างรายได้ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ผ่าน YouTube กับคลีนิกไอทีนะ ชื่อเป็นภาษาไทย ง่ายต่อการค้นหาดีครับ ส่วน ยู อาร์ แอล ทับศัพท์ได้เลย คลีนิกไอที กดปรับแต่งช่อง ครั้งนี้ก็จะเป็นการมาทำแบรนเดอร์ สร้างแบรนด์ YouTube จะมีการทำโลโก้ ทำ ออกแบบแบนเนอร์ แล้วก็ลายน้ำบนวิดีโอนะ แนะนำเป็นแอปง่ายๆ คือ Canva หลายคนที่สมัครเบอร์ Gmail แล้วสมัครตัว Google เรียบร้อยแล้วนะ สามารถที่จะลงทะเบียนใช้งานของแอป Canva ได้ฟรีทันที ถ้าหากว่าอยากจะใช้เทมเพลตสวยๆ หรือต้องการอะไรที่มันแบบขั้นสูงมากขึ้นนะ อาจจะต้องสมัครสมาชิกเป็นรายปี ก็ไม่แพงมากนะ แต่ครั้งนี้จะลองดูว่าตัวแอปถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ย สามารถมีขอบเขตการใช้งานได้ประมาณไหน ไม่ต้องใช้โปรแกรมขั้นสูงเลย สมัยก่อนนี่เราแบบไม่ไม่เก่งคอม คือไปใช้แบบพวกโปรแกรม Photoshop หรือว่าโปรแกรมอะไรที่มันออกแบบนะคือไม่เข้าใจทำแล้วก็ค่อนข้างยาก ไม่มีเวลาที่จะไปเรียนรู้มากนัก แต่พอมีอะไรที่เป็นโปรแกรมง่ายๆ ภาษาไทยออกมาอย่างเคยใช้เป็น PowerPoint ออกแบบ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดหรือว่าการใช้งานที่อาจจะต้องดีไซน์เองเนี่ย ก็เลยมองว่าอาจจะยังไม่ไม่ไม่ตรงจริตของเราไม่ตรงสไตล์ของเรามาก ก็ยังหยุดหยุดไว้ก่อน แล้วพอมีโอกาสมีตัวแอปตัวนี้ออกมานะ คือก็มองว่าอ่ะมันช่วยเราได้เยอะเลย เราประหยัดเวลาทำได้อย่างรวดเร็ว มีคนออกแบบไว้ก่อนมาปรับแต่งอะไรนิดหน่อย ห้า นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แอดมินของ พี เอ ที เองมาลงทะเบียน Canva โดยการกดดำเนินการผ่าน Google ไม่ถึง สิบ วิ ลงทะเบียน Canva ไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าเป็นผ่านมือถือก็ดาวน์โหลดแอป Canva บน Play Store แล้วกดลงทะเบียนได้เลย ก็จะเข้ามาที่ช่องของการดีไซน์ Canva ได้ โดยที่พิมพ์การค้นหาบน Google นะว่าสร้างแบรนเดอร์ YouTube Canva แล้วเลือกเป็นเมนูรูปภาพ เข้ามาปุ๊บด้านขวามือนะจะเป็นเทมเพลตฟรีมากมายเลย ถ้าเป็นสังเกตดูว่าสัญลักษณ์ที่เป็นมงกุฎหรือว่าเป็นรูปเหรียญเป็นรูป สกุลเงินอย่างเงี้ย ตรงนั้นจะต้องลงทะเบียน หรือว่า ต้องซื้อเป็นแบบสมัครสมาชิกเป็นรายปี อาจจะต้องจ่ายเงินให้กับทางเว็บ เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะใช้งานได้นะ แต่ว่าตัวของ เทมเพลตฟรี แบนเนอร์ฟรีเนี่ยมีให้แบบเยอะแยะมากมายเลย สามารถที่จะปรับแต่งกันได้อย่างเต็มที่ตามจินตนาการของเรา ก็มาลองดูไปพร้อมๆกัน ด้านบน ด้านบนตรงนี้จะมีการปรับแต่งฟอนต์ได้ อยากจะได้ฟอนต์แบบมีหัวไม่มีหัว อ่า สวยระดับไหนก็คือลองเลือกเลือกดู ปรับแต่งขนาดของฟอนต์ได้หมด มีเส้น guideline เป็น เมนูที่ใช้ง่าย เลือกสีสันได้ ปรับตัวหนาตัวเอียง อ่า จัดช่องไฟทุกสิ่งอย่าง ได้หมด แบนเนอร์ที่ใช้เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะเข้ากับ ตัวของรูปแบบที่อยากจะนำเสนอสไตล์เอ่อ ไอทีนะ ดูสวยงาม คำโปรยใส่นิดนึงว่าชอบเกี่ยวกับอยากจะมาแบ่งปันเรื่องของแอป หรือว่าเรื่องของโปรแกรมที่มือใหม่ใช้งานได้ง่ายๆ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ต่อไปจะเป็นการใส่ตัวของระยะห่างของตัวอักษรก็ลองช่องไฟไปที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อย ตอนนี้อยากจะลองใส่ตัวของโลโก้ ของช่องดูด้านหน้าว่า เอ๊ะ ถ้าเราใส่ดูแล้วมันจะดูโปรขึ้นไหมนะ กดที่ คำว่าอัปโหลดแล้วก็เลือกเมนูอัปโหลดไฟล์ เลือกเป็นโลโก้ของช่อง ตัวโลโก้ แอดมินเองดีไซน์บนเว็บ Canva นี่แหละ ซึ่งทำได้ง่ายๆเลยแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย ต่อจากนั้นเราอยากจะได้เป็น โลโก้แบบกลมๆนะ ให้มาเลือกที่คำว่ากรอบ กด กรอบที่เป็นวงกลมได้เลย แล้วลากมา ปรับแต่งขนาดตามความชอบ จัดให้มาอยู่ด้านซ้ายมือ หรือว่าขวามือก็ได้แล้วแต่ จัดให้มันอยู่กึ่งกลาง ตรงนี้เส้น guideline เขาก็จะช่วยนำสายตาหรือว่านำนำทางให้เราได้ง่ายมากเลยนะ จากนั้นลากตัวของโลโก้มาใส่ได้เลย ปรับแต่งขนาด ความใหญ่ความเล็กอะไรเนี่ย คือทำได้ง่าย ไม่ต้องยุ่งยากอะไร แป๊บเดียว แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการออกแบบแบนเนอร์ของช่องแบบ ง่ายๆนะ ผ่าน แอป Canva ตอนก่อนแอดมินเองใช้ โปรแกรมพวก PowerPoint หรือว่า Photoscape ในการทำ แต่ว่าตัวนั้นนะเราจะต้องหัด ออกแบบเองหรือว่าค่อยๆทำทีละชิ้นเนี่ยจะไม่มีเทมเพลตสำเร็จรูป เพราะว่า เพราะว่ายังไม่มีเครื่องมือแบบนี้เข้ามาเข้ามาจัดจัดการออกแบบนะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วการการทำพวกนี้จะต้องไปทำในแอปที่เป็นระดับสูงหรือว่าเคย เคยผ่านเคยผ่าน ขั้นพื้นฐานมาก่อน อย่างเช่นพวก Photoshop หรืออาจจะเป็น Illustrator อะไรเงี้ย แต่ตัวนั้นเขาจะเป็นเมนูแบบอังกฤษ ก็จะต้องผ่านมาระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่พอพอมี Canva ปุ๊บเนี่ย เออคิดว่าเออมันง่ายดี แล้วเป็นภาษาไทยด้วย พอเราออกแบบไปที่พอใจเรียบร้อยแล้วกดคำว่าแชร์ แล้วเลือกรูปภาพ เป็นแบบ JPEG กด ดาวน์โหลดมาได้เลยนะ จากนั้นให้เข้ามาที่ตัวของภาพแบนเนอร์ของช่อง YouTube กดอัปโหลด ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยกึ่งกลางเนี่ย หรือว่าพอเรามาดูในช่องที่มองเห็นได้บนเดสก์ท็อปหรือว่าตัวของโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ถูกใจเรามาขยับโดยการคลุมคลุมตัวของรูปแบบสไตล์การจัด แล้วขยับมาให้มันอยู่ประมาณเอ๊ะกึ่งกลางของของปก แล้วกดดาวน์โหลดออกมาใหม่ จากนั้นอัปโหลดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับภาพแบนเนอร์ของช่อง YouTube นะคิดว่าถ้าเห็นแล้วอยู่กึ่งกลางเรียบร้อยแล้วกดเสร็จ กดเผยแพร่ ก็จะได้ภาพแบนเนอร์ปกสวยๆ ห้านาที เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใช้โปรแกรมอื่นๆนะไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่านะ จากนั้นกด เอฟ สิบสอง ครับ เพื่อดูว่าถ้าออนไลน์ผ่านมือถือแล้วเนี่ยหน้าตาที่จะโชว์เป็นอย่างไรบ้าง
เอาล่ะเป็นอย่างไรบ้างเฮถ้าคุณได้เรียนรู้ หรืออยากจะแบ่งปันสิ่งใหม่ๆ ฝากช่วยคอมเมนต์กดไลค์หรือแชร์ให้กับเพื่อนของคุณกันได้เรายังมีวิดีโอเจ๋งๆอีกมากมายที่คิดว่าคุณจะต้องชอบช่วยกดติดตามหน่อยนะ